เป็นตะกร้อเดียวนะครับโดบุรีรัมย์นะครับกับฟอร์ด101นะครับ อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับฟอร์ด101ตามอยู่0-1ครับ นะครับ ยกขึ้นมาครับ นะครับได้แต้มนะครับ2-0นะครับ ช่วงต้นเกมนะครับใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับจบ ก็ครับตอนนี้ครับ2-0ครับ ได้แต้มครับ3-0นะครับ0เปิดซ้ายนะครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหลูกเตะครับ โหดร้ายมากเนี่ย นี่เล่นในบ้านนะครับ0-3นะครับ ยกขึ้นมา โอ้โหนะครับ3-0นะครับช่วงต้นเกมนะครับ เปิดหัวครับยกขึ้นมา โอ้โห ลูกทำนะครับ แต่ตอนนี้0-3นะครับ เพราะเป็นครั้งแรกนะครับที่เดี่ยวกับโดพุทธบูชานะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่แจ้นะครับแชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยนะครับพี่แจ้ครับ นะครับ โดส่วน โอ้โห แล้วครับ โอ้โหลูกเตะครับ พี่แจ้กดแชร์เข้ากลุ่มด้วยนะครับทักทาย FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ0-3นะครับ ล้นอีกครับ ได้แต้มนะครับ1-3นะครับ1-3ครับ ง่ายไปครับ ยกขึ้นมา โอ้โหได้แต้มนะครับ2-3ครับ
ใช่ปะล่ะพูดถึงอ่ะเพราะโดมันเล่นสูงแล้วเพราะอันนี้เขาเล่นเยอะ
2-3
เพราะอย่างพวกเราเขาจะเล่นกับพวกเรา
โอ้โหต้องดูยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็3-2นะครับ โดน่าจะพื้นดีกว่านะครับแต่ลูกทำนี้โอกาสที่ฟอร์ดจะเกี่ยวก็มีสูงนะครับ ยกไปไหนแล้วครับห่างนี้แหละครับ ไปครับยกขึ้นมา โอ้โห4-2ครับ นี่ครับผมว่าต้องดูกันยาวๆนะครับ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับล้นนะฮะเจอลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้2-4นะครับ4-2นะฮะ
นี่ผมให้ฟังฝาลูกนี้ปั่นด้านเนี้ยก้มไปเยอะหน่อย
2-4ครับ ยกขึ้นมา นะถือว่าลากไม่เข้านะฮะเจ้าโดสตึกนะครับ ไปครับ ได้แต้มนะครับ5-2ครับ
เตะบอลเท่าไหร่พี่โอ
โอ้โห ฝั่งละหมื่นนะ อย่าพร้อมไหมครับ5-2ครับ ขวาอีกแล้วครับไปครับ6-2ครับ ลูกเสิร์ฟนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่าดีกว่ากรปากน้ำเยอะนะครับ สกอร์ครับตอนนี้6-2ครับ ไปอีกแล้วครับ ลากขึ้นมาครับ ได้แต้มนะครับ7-2ครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนแดนนะครับน้องฟอร์ดยังไงครับ เจ้าโดนี่ลูกเสิร์ฟดีมากๆนะฮะ ต่อครับตอนนี้7-2ครับหน้าซ้ายอีกแล้วครับ ลากขึ้นมา โอ้โห ลูกเตะนี่ชัดเจนมากเม ต่อครับตอนนี้2-7ครับ โอ้โห เสิร์ฟไม่ลงนะฮะ ตอนนี้7-2ครับตัดหน้าขวาอีกแล้วครับยกขึ้นไปครับ น้องเตะดีครับ2-7ครับ นะครับลงไปไหนแล้วครับ ไม่ผ่านนะครับเจอสตึกอีกแล้วครับ โอ้โหยังไงครับ โดลากขึ้นมาครับ ไม่ผ่านนะครับ7-2ครับ การเล่นกับกรมันก็จะง่าย สกอร์ครับตอนนี้7-2ครับ โอ้โหหน้าขวานะครับ ไปไหนแล้วครับ โอ้โหโดนเกี่ยวหมดเลยครับดูครับ โอ้โหไปไงครับ ไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้โหโดนเกี่ยวหมดเลยครับดูครับ8-2ครับ
ไม่เกี่ยวเมย์เลยนะ
8-2ครับ โอ้ตัดหน้าขวาดูครับเสิร์ฟดีมากฮะ โอ้โหลูกนี้ครับ
ผมไม่บอกอ่ะ
สู้หมื่นเดียว
ไม่บอกอ่ะ
โดมันไม่เคยเดี่ยวไง ดูครับ นะครับ8-2ครับหน้าขวาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับลูกนี้หมุนมาเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ8-2ครับ มาแล้วครับตัวนี้ฟอร์ดได้ใจแล้วนะครับ โอ้โห
ค่าน้ำ100เดียวครับผม
2-8นะครับ ได้แต้มนะครับ3-8นะครับ มี9คู่นี้เป็นคู่แรกในรายการนะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับโดสตึกไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ครับ4-8นะครับ โอ้โหปั่นหน้าขวานะครับถือว่าหลอกหน้าเท้าดีนะฮะแต่ลูกมันเบิร์ดไปหน่อยครับ ตอนนี้นำห่างนะครับ8-4ครับหน้าขวาอีกแล้วครับ โอ้โห เตะหนักมากครับ4-8ครับ หน้าซ้าย ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ได้แต้ม5-8ครับ มีอาการบ่อยๆเหมือนช่วงต้นเกมเนี่ยโอกาสแพ้ก็มีสูงเช่นกันนะครับ โห
ให้เขากินบ้าง
ตัดหน้าขวาโอ้ลูกเสิร์ฟครับ9-5ครับ ตัดหน้าขวาได้เนียนมากนะครับ เริ่มจับทางลูกเสิร์ฟได้แล้วนะฮะตอนนี้หลุดอีกหนึ่งลูกอีกแล้วนะฮะ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับ ยกขึ้นมา โอ้น้องเตะดีครับ ชื่นชมนะฮะลูกนี้
ยืนแป๊บนึงยืนตรงนี้แป๊บนึงหันหน้ามาหาผมแป๊บนึงหันหน้ามาหาผมแป๊บนึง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  เอา4 50 บาทเร็วๆ
โอ้โหซื้อทางครับ
มัน4 50 บาท
โอ้โหซื้อทางนะครับ
เอามาจริงๆนี่อะไรแค่100 เดียว
9-5ครับ
น้ำ550
เจอไป โอ้โหลูกเตะครับ
3 ต่อ 3 ต่อกัน
ตอนนี้ก็5-9ครับ
เอาไม่ได้
โอ้โห
คนฆ่าคนเดิมไม่เป็นไร
แน่นมากนะครับ9-5ตัดหน้าขวาแล้วยืนรอเลยครับ เอาพลาดเฉยเลยครับ10-5พลาดได้ยังไงครับดูหน้าเน็ตนะครับ
ไม่น่า
ก่อนครับตอนนี้10-5ครับ โอ้โหตัดหน้าขวาเข้าไปครับโอ้โห11-5ครับ11-5ครับ หน้าซ้ายอีกแล้วครับยกขึ้นไป ลูกทำฉลาดนะครับลูกนี้
ให้ทำไง ที่ผมลากป่าทุกลูกได้
5-11นะครับ โอ้โหเสียครับ
ใช่ไหมพี่โยไม่ลากฝ่ายลูกนะแต่คือมันต้องออกเต็มมันต้องเวทใหญ่
11-5ครับ ตัดหน้าซ้าย ยกขึ้นมา โอ้ลูกเตะดีมากเลยครับลูกทำเป็นตัวทำนะน้องฟอร์ดนะครับ
แต่ดีที่5 แต้ม โอ้
5-11นะครับน้องฟอร์ดนะไม่ขยับแต้มนะฮะถือว่าห่างนะครับ โอ้โหหัวดีครับ 11-5ครับ หน้าขวาครับโอ้โหหลอกหน้านี้ครับ
ไม่บอกสวยว่ะ
โอ้12-5ครับ
วันนี้มาสภาพไม่ดี
ฟอร์ด มองข้ามไม่ได้ครับโดดูเหนือกว่าลูกเสิร์ฟนะฮะ ครับยกขึ้นมาครับ โอ้โห เพจน้องเมย์ฮะ โอ้โห โอ้ยอย่าขาหลุดนะครับโดสตึก
โปเมบอกให้เขาดูเฟซโปเมพอเขาเมต้องแชร์ออกมาเฟซอยู่แล้วไง
6-12ครับ ตัดหน้าขวาไม่สู้โดนะฮะลูกตัดนะครับ ก็ได้คนละอย่างกันนะครับ โอ้โหโดนเกี่ยวหมดเลยครับ โอ้โห เกมนะครับ